วันนี้วันที่ 18 พฤษภาคม 2568 วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ วันนี้ ก็ยินดีขอต้อนรับแม่ชีบวชใหม่อีก7 คนเนาะ เข้าสู่ครอบครัววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ครอบครัววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เป็นครอบครัวแห่งธรรมะ เนาะ ผู้ที่จะเข้ามาบวชตรงนี้ นะ ต้องบวชเพื่อ ปฏิบัติเท่านั้น นะบวชเพื่อจะเป็น จาคะบริจาคะคือบริจาคตัวเองเพื่อฝึกเพื่อหัดเพื่อปฏิบัติธรรมเนาะ เพราะที่นี่ ไม่มี สิ่งใดๆที่จะ นั่นนอกจากธรรมะ นอกจากการปฏิบัติโดยการน้อมนำเอาธรรมะ อานาปานสติเท่านั้นที่มาปฏิบัติมาฝึก เนาะ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าใครก็ตาม เราจะสนใจแต่ผู้ใฝ่ธรรมผู้ปฏิบัติธรรมเท่านั้น นะ ไม่ใช่ว่ามาบวชกันเล่นๆมาทำกันเล่นๆชีวิตจริงเจ็บจริงทุกข์จริง นะแล้วก็ปฏิบัติให้พ้นทุกข์ได้จริงๆเนาะ เพราะฉะนั้น วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะของพวกเราทุกคนนี้ ไม่ใช่วัดท่องเที่ยว ไม่ใช่วัดอย่างอื่นเป็นวัดปฏิบัติมาวัดจิตวัดใจตัวเองเนาะ มาขัดจิตขัดใจตัวเองอบรมจิตอบรมใจตัวเองเนาะ ให้เข้าถึงซึ่งความพ้นทุกข์ นะ เพราะฉะนั้น เนาะ ที่นี่จะไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่มีพิธีรีตองอะไรมากมาย มีแต่ปฏิบัติเท่านั้น นะ เพราะฉะนั้น ก่อนจะมาวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ทรงบอกไว้ว่าที่นี่ไม่มีวัตถุที่เป็นมงคล มีแต่ฝึกใจเท่านั้นให้มีมงคล โดยน้อมนำเอาศีลเอาธรรมะ เข้ามาสู่จิตใจตนมาอบรมตนเนาะ เพราะฉะนั้น นะ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ย ไม่มีผลประโยชน์ใดๆทั้งนั้น มีแต่ผลประโยชน์ในธรรมะ นะ จำไว้นะบอกไว้ก่อนที่นี่ ไม่มี ที่นี่ปฏิบัติอย่างเดียวเนาะ เพราะฉะนั้น ผู้มาปฏิบัติที่นี่ ต้องฝึกกันเอาเองเนาะ เพราะว่าเราเนี่ยรู้มาหมดแล้วรู้มามากแล้วเรียนมามากแล้วฟังมามากแล้ว ขาดแต่ลงการลงมือปฏิบัติเท่านั้น เนาะ เพราะฉะนั้น ทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำ ต้องลงมือทำ ไม่ใช่ไปนั่งคิดฝันเอา เนาะ เพราะฉะนั้น ไม่เป็นไรหลวงตาไม่ได้คิดว่าพวกบุคคลที่มาเป็นภาระ หลวงตาว่าเรามาทำหน้าที่ธรรมะคือหน้าที่ แม่ชีพระที่มาบวชมีหน้าที่ปฏิบัติเท่านั้นหลวงตาก็มีหน้าที่ที่จะทำหน้าที่ของตัวเอง เนาะ เพราะฉะนั้นนะ รีบขนขวายหาทรัพย์ภายในเราหามามากแล้วละทรัพย์ภายนอกเนาะ หาอริยทรัพย์ ให้มันถึงจิตถึงใจ อย่าเสียเวลาอยู่เลยเนาะ สมบัติของโลกเราไขว่คว้าหามาพอแรงแล้ว เนาะ ตอนนี้เราก็จะมาหา ศีลหาธรรมะเนาะ เพราะฉะนั้น ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ แม้แต่ตัวหลวงตาเอง ไม่ต้องไปมองคนอื่นหรอกว่าศรัทธาหรือไม่ศรัทธา ฮะมองหัวใจตัวเองเนี่ยหลวงตาเนี่ย ใครจะเสื่อมศรัทธาจากศาสนาจากพระธรรมคำสอนเสื่อมไปเลยแต่หลวงตาเนี่ยมองลงสู่หัวใจไม่มีเสื่อม เนาะ เราจะมอบกายถวายชีวิตนำเอาพระพุทธเป็นที่พึ่งเอาพระธรรมเป็นที่พึ่งเอาพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง เรียกว่ารัตนตรัยเนาะ เพราะฉะนั้น เราไม่ได้มาเอาอย่างอื่นนะ เรามาปฏิบัติเพื่อจะไม่มี ให้สิ้นเนื้อประดาตัว ให้หมดเนื้อหมดตัว นะ หมดอนาคตเนาะหมดความหวังปฏิบัติไม่ได้อะไรมีแต่เสีย การปฏิบัติธรรมไม่ได้มาเอามีแต่เสียเนาะ มีแต่เอาออกมีแต่จาคะมีแต่จาคะมีแต่จากมีแต่ให้มีแต่ละแต่วาง นะไม่ได้มายึดเอาอะไรทางนั้นนะ ธรรมทั้งหลายไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเนาะเราจะน้อมนำเอาพระธรรมคำสอน นะ มาปฏิบัติให้เข้มข้นให้ถึงที่สุดให้ได้เนาะ เพราะฉะนั้นเนาะหวังว่าการตัดสินใจที่มานะ ต้องรู้ตัวเองนะว่าจะ มาทำอะไรเนาะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปพูดกันมากเนาะ เราฟังมามากทำอ่านมามากแล้ว เอาธรรมะลงมือทำกันซะเนาะปฏิบัติกันให้ถึงที่สุดเนาะอ้าวลองสักชาติสิชีวิตที่เหลืออยู่นี้เนาะ น้อมถวายกายถวายชีวิตแก่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนาะ ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไม่มีวัตถุมงคลมีแต่ใจที่มีศีลมีธรรมเท่านั้นที่เป็นมงคล นะ เราจะมาพุทธาภิเษกให้ใจเราเองตัวเราเองเนาะ ให้มีศีลมีธรรมเนาะ ไม่ต้องไปทำพุทธาภิเษกสิ่งอื่นหรอก พุทธาภิเษกตัวเองเนี่ยเสกตัวเองเนี่ยเนาะไม่มีใครมาดลบันดาลให้เราดีเราชั่ว ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีที่นี่ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีแต่ศีลมีแต่ธรรมเท่านั้นที่ศักดิ์สิทธิ์ต่อใจคนเนาะ เพราะฉะนั้น ขอให้มั่นใจในศีลในธรรมในพระธรรมคำสอนนี้เนาะ เพราะฉะนั้น หลวงตาจึงพูดอยู่บ่อยๆว่าธรรมใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทันเนาะ อย่าให้กิเลสมารเข้ามาครอบงำ ยิ่งมีข่าว พระวัดโน้นวัดนี้เช้าอย่างนั้นอย่างนี้ยิ่งดีเลยหลวงตาว่านั่นแหละเป็นอุทาหรณ์ว่าตราบใดถ้ากิเลสยังฝังแน่นอยู่ในสันดาน มันประมาทแล้วนะจำไว้ มันจะ เผาเราเนาะทำให้เรานะ เห็นไหม มันไว้หน้าใครเนาะเพราะฉะนั้นนะอย่าไปสนใจเลยเนาะ เพราะฉะนั้น ใครจะเป็นยังไงเป็นไปเลยแต่เราจะ น้อมนำเอาแต่ธรรมะเอาแต่ศีลแต่ธรรมเท่านั้น เพื่อมาบำรุงจิตบำรุงใจ ให้ถึงแห่งความพ้นทุกข์ให้ได้เนาะ มีอะไรถามไหมป๋าน็อต
ขอโอกาสหลวงตาครับจากไลฟ์สด อยากกราบเรียนถามหลวงตาคุณชยานินว่าขอวิธีดับกามราคะด้วยครับทุกข์กับมันมากครับสาธุ
อ๋อ อานาปานสตินี่แหละหลวงตาดูแต่ลมเนาะ ฟ้าจะถล่มดินทลายก็อย่าทิ้งลมเนาะมีสติแนบอยู่ในลมหายใจเข้าหายใจออกนี่คือหนทางแห่งการดับกามราคะ หนทางแห่งดับกิเลสมารทั้งหลายเนาะ10ขุนพลพญามารจะไม่ทำอะไรเราไม่ได้ถ้าเรามีสติแนบอยู่ในอานาปานสติ อย่าว่าแต่กิเลสมารเลย นะอย่าว่าแต่ราคะเลย นะจำไว้ อานาปานสตินี่แหละเนาะ ที่หลวงตาฝึกหัดแล้วเกิดผลจึงมาเล่าให้ฟังหลวงตาเนี่ยไม่ใช่ปีศาจราคะนะเป็นจักรพรรดิราคะ นะหลวงตาเนี่ยชอรุเฮียงบวกเล็กเสี่ยวหงบวกอุ้ยเสี่ยวป้อเลยแหละ นะ จำไว้ ยังทำให้หายออกไปได้จากโลกพวกนี้เนาะเพราะฉะนั้น อานาปานสติสมาธินี่แหละเนาะ
คุณ ชาเมทินครับถามหลวงตาว่าความอัศจรรย์ของลมหายใจ ทำอะไรได้บ้างครับ
ทำได้ทุกอย่าง ทำได้ทุกอย่าง ยกเว้นความชั่ว อานาปานสติสมาธิเนี่ย อัศจรรย์มากลมหายใจนี้มีกำลังมาก นะจำไว้ รักษาโรคก็ได้ทำโอสถเนี่ยเกิดจากอานาปานสติเนี่ย ทำให้ผิวพรรณผ่องใส ทำให้มีออร่า เนาะ เพราะนั้นอานาปานสติสมาธินี่แหละนะเป็นธรรมโอสถด้วยรักษาโรคอิจฉาตาร้อนรักษาโรคราคะรักษาโรคโลภะรักษาโรคโทสะได้หมดทุกโรคเนาะ จำไว้ นะ จำไว้นะต้องมั่นใจในอานาปานสติรักษาได้ นะ เพราะฉะนั้น ธรรมะนะ จะมีคุณค่าต่อผู้ปฏิบัติเท่านั้น ไม่ใช่ไปท่องจำเอาไม่ใช่ไปฟังเอาเนาะลงมือทำซะเนาะ ส่วนสมบัติของโลกก็เป็นของโลกไม่มีใครหอบหิ้วไปได้หรอก ยังไงก็คืนสู่โลกแม้แต่ร่างกายเรายังไงเขาก็เผาทิ้งอยู่ดีจริงไหม ก็คืนสู่โลกดินก็เป็นดินนะน้ำก็เป็นน้ำลมก็เป็นลมไฟก็เป็นไฟเนาะเพราะฉะนั้นไม่มีใครหอบหิ้วไปได้หรอกเนาะจำไว้ นะขอให้ จงพากันเจริญสติในอานาปานสติเนาะให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเนาะอ้าวตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตนินังเปตานังอุปกปติอิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะชมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปรรัสโสยธามณีโชติละโสยธา อภิวาทนาสีริสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลังสา